ชานเชียหู มณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีน ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งมุก ใช้การไลฟ์สดในการทำการตลาดมุกทั้งในและต่างประเทศ เมืองจูจี้มีการค้ามุกน้ำจืด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโลก และมุกน้ำจืดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในจีนก็มาจากเมืองนี้ ผู้ประกอบการมุกหลายรายใช้ช่องทางอีคอมเมิร์ซในการทำธุรกิจกับผู้ซื้อต่างประเทศ Shilixian Jewelry บริษัทในชานเชียหู มีแผนส่งออกมุกไปยังตลาดสหรัฐและญี่ปุ่น
Far exceeding the profit from operate in cross-border B two C market.
ใช้พิธีกรไลฟ์สด สาม คน เพื่อแนะนำมุกบนแพลตฟอร์ม TikTok
Currently, the average order value for cross-border e-commerce.
ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทบอกว่า คนในโลกออนไลน์หลายคนชอบชมมุกที่มีรูปทรงและสีสันต่างๆ การไลฟ์สดจึงช่วยเพิ่มยอดขายมุกของบริษัท มูลค่าการสั่งซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท มีกำไรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่ากำไรจากการขายมุกส่งออก
Was the visually engaging presentation of short videos
นักวิชาการจากสถาบันมุกแห่งประเทศจีนกล่าวว่า
in.
การไลฟ์สดช่วยเพิ่มยอดขาย โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนรุ่นใหม่ คลิปวิดีโอสั้นช่วยดึงดูดผู้ชมในแพลตฟอร์มออนไลน์ ทำให้คนรุ่นใหม่ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น